<coughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้กุลการแสงอรุณพาเข้าครัวทุลักทุเลนะคะ พี่น้องสิพาพี่น้องมาชมสวนมะกรูดซะก่อนนะคะ มีต้นมะกรูดต้นหนึ่งพี่น้องค่ะ ออกลูกกำลังออกลูกหลายหลายพี่น้องจ๋า เป็นพวงเป็นพวงอยู่นะคะ สะออนสะออน ใกล้ได้เฮ็ดแชมพูมาให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกบักม่วงนะคะ ดอกบักม่วงกำลังจับดอกจับลูกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแรดนะคะเพื่อนๆค่ะ มะม่วงแรด ไป เฮาไปหาเก็บใบมะกรูดกับหน่วยมะกรูดไปหาเฮ็ดแกงเขียวหวานดีกว่า วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเฮ็ดแกงเขียวหวานมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำเกลือลงไปก่อนที่เราจะหั่นมะเขือนะคะ เป็นชิ้นๆ เราก็แช่เกลือไว้ มะเขือก็จะได้บ่ดำนะคะ มะเขือนี่ได้มาแต่ไส ได้มาแต่ตลาดนัดพี่น้องค่ะ มะเขืออ่อนๆ ถุงละ 10 บาทพี่น้อง เนื้อหมูนี่ก็จะเหลือจากที่เรากินแจ่วฮ้อนแบ่งไว้นะคะ คืออยากกินแกงเขียวหวานมะเขือ เฮ็ดแซ่บๆ รสจัดๆ จักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นำกะทินะคะ มาผัดกับเครื่องแกงเลยค่ะ ผัดจนส่งกลิ่นหอม แล้วก็โรยใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ แล้วก็ผิวมะกรูดที่เราซอยบางๆ ไว้นะคะ ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอม ถ้ามันแห้งเราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ วันนี้ช่างอีทกุลการแสงอรุณจะใส่กะทิ 1 กล่องเล็กแค่นั้นนะคะ ทำกินไม่เยอะค่ะ วันนี้จะทำไม่เยอะ 1 กล่องเล็กก็พอ รสชาติของแกงเขียวหวานนี่ขอให้เน้นเป็นมันนะคะ เน้นเป็นมันกลมกล่อม หวานน้อยๆ หวานพอดีพอดีนะคะ นี่ค่ะ ผัดเสร็จเครื่องแกงแล้วแล้ว เราก็เอาหมูลงไปผัด ผัดเลยค่ะ แล้วก็เหยาะกะทินะคะ ให้หอม ส่งกลิ่นหอมซะก่อนนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้กุลการแสงอรุณก็เตรียมไว้นะคะ อิหยังวะติคะ คุณเกสรจ้า คุณเกสรไปเอาหม้อต้มน้ำมาอีกแล้ว จิเอาแต่น้ำต้มมาให้ผู้ข้าต้ม ก็บ่ได้ใช้ของลาวดอก ข้อยก็เทไว้ก่อน <laughs> แกงเขียวหวานเราก็ต้องเคี่ยวเนื้อกับกะทิให้หอมให้เข้ากัน ให้รวนเนื้อให้มันเข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอะอะอิหยังก็หิ้วแต่หม้อมาต้มน้ำ ต้มน้ำไว้ถ่า <laughs> คุณเกสรนี่ก็ได้ นี่ค่ะ ผัด พอผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทะมันเล็กไป แล้วก็เปลี่ยนนะคะ จากกระทะใส่หม้อค่ะ ทีนี้ใส่หม้อเลย กุลการแสงอรุณพร้อมทั้งครัวทุลักทุเลนะคะเพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆดูช่องน้อยๆกดไลค์กดแชร์ให้กุลการแสงอรุณด้วยนะคะนี่ค่ะกะทิแค่1กล่องก็พอนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดว่าเฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่มะเขือลงไปเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมคนมะเขือนะคะคนไปคนมานะคะคนให้มะเขือเข้าน้ำเข้าเนื้อกับแกงนะคะกับน้ำแกงเพราะว่า มะเขือเราสิได้บ่ดำนะคะเพื่อนๆคะนี่คือเคล็ดลับนะคะ ค่ะปรุงรสตามใจชอบเลยมักรสชาติหวานหรือว่ารสชาติพอดีพอดีนะคะ ตามใจเลยนะคะส่วนมากก็จะเป็นมันเข้มข้นเนาะค่ะเนาะพริกแกงตัวนี้ที่ช่างอิดได้มานะคะจะรสชาติออกรสจัดเผ็ดนิดหนึ่งอร่อยเลยค่ะกินกับข้าวก็แซ่บ ก็จัดไปเป็นเมนูแกงเขียวหวานขนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วก็โรยด้วย พริก ใบมะกรูดซอยปูอัดนิดหน่อยที่เหลือนะคะแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แกงเขียวหวาน สูตรกุลการแสงอรุณครัวทุลักทุเลนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดไลค์กดติดตามช่างอิดกุลการแสงอรุณขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ